สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสนุกคือเก่าพี่น้องสีสองสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละปลีผักบัวเนาะพี่น้องเอามือคันสมเนาะ สนุกสิไปกับเอื้อยของสนุกคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้อง ไปไปบุกไปชมกันเลยเนาะว่าผักบัวสีงามสบายพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดสวนผักบัวไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิพากันเก็บผักบัวเมื่อคันสมก่อนพี่น้องมื้อนี้ ป๊าดงามอันนี้พี่น้องมันก็เป็นดอกไวเถอะเอ้ย
ไว้เก็บไปพัด นั่งลงไปทางไหน เลือกเลือกรถ อันนี้ฮะบริลิอันนี้ค่ะ
ตั้งแต่ปลูกเขาไหน มีเวลาป่ะวะ
มันมีเวลาหลีกน้ำเลยก็ ขั้นจมพักกับขั้น
บ่แซ่บ เมื่อให้แม่เพิ่น รีบเมื่อให้แม่เพิ่นว่าอีแม่เพิ่นว่ารีบพักมาเถิดสิขั้นส้มนี่สู้ก็ได้ป่ะ
บอกสแตงลายมือแหละพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หลีกพ่อแม่พี่น้อง มันนี่พอดีน้องอยู่ให้น้องมาหลีกน้องมันนี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกมันบาวที่น่ะ
นี่เอ้ยรีบมันมีใบชี
เออ
บัวแบ่ง ใบมันนี่
สแตงเก็บกองไว้พ่อแม่พี่น้องพักบัวแบ่งเนาะ อันนั้นขั้นใส่กันก็ได้เหรอวะนุก พักบัวแบ่งมันคักแล้วผมเดี๋ยวชิว่า
งามน้อยพักห้องเปนะ
น้องเปงปลูกช่องกบกับมันได้กิน
นี่ต้นนี้ก่อน
ปลูกมันก็นก
มาเด้อพี่น้องมาหลีผักบัวน้ำสนุกกับสะแตงเนาะ จะเป็นผักบัวเนาะพี่น้องปูงามงามพี่น้องผักชีเนาะอันนี้ ปู หลีเอาผักมือขันสมกับเอื้อยของสนุกพี่น้องเอ้ยมานี่
มาเด้อมาหลีพักนำกันเด้อจ้า
งามกระดอเนาะพี่น้องผักกะ
บอกแม่บอกหลีเมื่อขั้นน่ะนางบ่ได้หลีจักเถื่อ ดอกมันเอาไปพัด หุงเข่าได้นก หุงเข่า
มันคือเป็นดอกเอ้ยคือเป็นไวแท้
เป็นไวได้นกเลย
เออ
ดอกคูอันนะ
คือดอกว่ะแต่เก่าไม่ได้ดอก
ดอกคูอันนะ
ตัวแนวมันมาจากไหน
ตลาด
เออ
ผักบัวปลูกผักเสริมก็ได้นะ กินข้าวปุ้น
เออจะไหน เด็ดมือจะไหน
ซื้อกะปิจะกระปุกหนึ่งจะชื่อบ่เลยเองชื่อกะปิ
เดี๋ยวจะชื่อมา
เองสิกินข้าวปุ้นแล้วถ่ายคลิป เองบ่เอาคลิปยังแล้วมัน
อ่ะนี่
แล้วก็เอากล้องแล้ว
หลีกันพี่น้องเอ้ย ปลูกธรรมชาติก็งามนะพี่น้อง ซื้อเขาก็แพงนะพี่น้องเอ้ย มันบ่แพงได้ผักหญ้านี่เนาะกูเมื่อนี่มีอิหยังก็แพงไปเบิดทุกอย่างเนาะ เอามาให้แม่คั้นส้มก่อน เอาขี้แบะใส่ เอาขี้แบะใส่มันงาม เฮาบริมันบ่งามได้ผักนี่ คันเฮาเอาใบซ่อนมันออกมันก็งามเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด งามอันนี้ ใบซ่อนมันก็หลายหลายเนาะ ผักเสริมก็งามงามพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ หลายอันนี้ โลกเอาเป็นเงาไปได้ได มาเด้อเนาะผู้ใดอยากขั้นสมพักพี่น้อง ขั้นกินแซ่บๆเลยเนาะ สมผักบัวพี่น้องเอ้ย บางคนก็บอกกินนะพี่น้องผักบัวเนาะ คิ้วบางคนอ่ะ หมักกิน อันนี้ผักบัวแดงนะน้องเอ้ยนี่
เออ
ให้สแตงเป็นมือกล้องให้นะพี่น้องเพราะว่าข้างกล้องสนุก ใส่บ่ได้เนาะมันจักบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ขากล้องน้องสแตงกับน็อตหลุดน็อตหักแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลมพัดมือนะพี่น้องเอ้ย
ลมพัด
ลมพัดแล้วมันล่มพี่น้อง ฮักอีกแหละไปซื้อใหม่มา ซื้อใหม่มาถ่ายไปเถอะพี่น้องเอ้ยฮักอีกแหละ ให้เอื้อยจับกล้องให้ เสริมกันงาม
เก็บเอามากินกับข้าวปุ้นผักบง
ผักเสริมพื้นเสริมใช้ชุบเฮ็ดคักอยู่
เออ เป็น
พี่น้องได้ลายดีเนาะ สนุกกับสิมันหลีเอาเบิดแล้วพี่น้องแถวน่ะเนาะ หลีเอาเบิดพี่น้อง
เพราะ
ตอนนี้สนุกกับเก็บผักแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ผักก็ได้บักหลายหนึ่งเนาะนี่ ผักบัวเนาะพี่น้องได้บักหลายหนึ่ง สนุกกับสิพากันเมื่อบ้านพุ่นแหละกับเอื้อยแบบนี้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นถ่าแล้วเนาะ ถ่าหนึ่งผักเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้แรงใจให้สนุกเด้อเนาะได้สั่งคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้อง จังใดกะ ขอบคุณ FC หลายๆเนาะที่ให้กำลังใจสนุกตลอดมาเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็คือลืมมาได้ก็คือขอบคุณ FC ที่ บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องให้สนุกสบายดีและสวัสดีพี่น้อง